สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวพันความหมายจากไพ่กันนะคะ topic random วันนี้คือ คนรอบตัวมองคุณว่าเป็นตัวละครแบบไหนในชีวิตเขา ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ มาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ <laughs> Three of Swords ชึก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 เจ็บปวดใจมาเลย Three of Wands โอ้ Wheel of Fortune Three of Cups โหเลขสามออกมาสามสามสามเลยต้องสามนะคะ ใครลองดูเนาะ อ่า เป็น confirmation ได้นะ ถ้าแบบเปิดคลิปนี้แล้วตอนมีเลขสามอะแบตเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบสาม ลงท้ายด้วยสาม วันที่สาม อะไรที่เกี่ยวข้องกับสาม อาจจะเป็น confirmation อะไรบางอย่างให้กับคุณได้นะ อู้ The Emperor The Fool โอเค คนรอบตัวมองว่าคุณเป็นตัวละครแบบไหนในชีวิตของเขา มาหลาย part เหมือนกันน่ะ ถ้า part ที่ใบแรกเลยก็ อืม มันเป็น เหมือนเป็นบทเรียนอะความรู้สึกพลังงานพี่ไพ่เหมือนเป็นบทเรียนอะไรบางอย่าง ที่บางที เป็นบทเรียนที่มาพร้อมกับน้ำตาแล้วกัน คือไม่ได้เป็นบทเรียนที่แบบ สะดวกสบายมีความสุข happy ลันล้าอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ คุณได้ให้บทเรียนบางอย่างกับเขาหรือว่ากับคนบางคนอะคุณเหมือนเป็นตัวแทนของ เออ นี่เพิ่งดูคลิปคลิปหนึ่งมาเลย เขาบอกว่าคนเราเมื่อจะเกิดจะเกิดวิวัฒนาการหรือเกิดการเปลี่ยนแปลง อันนี้มันตัดมาจากซีนหนังเนาะ ก็คือณวันนั้นเราอยู่ที่ปากเหว มันให้ฟีลอะไรประมาณนี้ เหมือนกับว่า เหมือน เหมือนคุณเคยให้โอกาสใครบางคน แล้วเขาคว้าโอกาสเอาไว้ไม่ทัน มันก็เลยกลายเป็นความเสียใจ กลายเป็นความเสียดาย กลายเป็นอะไรที่ไม่น่าพลาดอะ เป็นความผิดพลาดของหัวใจของใครบางคน ในนี้ไม่มีภาพแห่งความเป็นตัวร้ายเลยนะ มีแต่ความเสียใจแสดงว่า คือถ้าเราจะเสียใจจากอะไรสักอย่างมันต้องมี มันต้องมีเรื่องดีอยู่ในนั้นใช่ไหม เราจะไม่เสียใจ ให้กับคนที่เกลียดเราแล้วเดินจากไป แต่เราจะเสียใจถ้าแบบคนที่รักเราเขาไม่อยู่อะอะไรทำนองเนี้ย แสดงว่า ต้องทำอะไรบางอย่างให้ ให้เขารู้สึกเสียดาย และเสียใจ เสียใจที่ไม่ได้มีโอกาส อยู่ดูแลกันได้นานกว่านี้ก็ได้นะ อุ้ยเดี๋ยวก่อน มีเมสเซจมาเหมือนกับ อันนี้อาจจะเป็น random ไม่ทุกคนเนาะ เมื่อกี้เมสเซจมันมาเร็วๆ สำหรับบางคนนะคะ สำหรับคนที่คุณรักที่เขาไม่อยู่กับคุณแล้วตอนนี้เนาะ ที่ไปอยู่บนฟ้าแล้วเนี่ย เขา เขาเสียดายอะ เหมือนประโยคที่เราพูด ก่อนหน้านี้ไว้แป๊บหนึ่งเลยว่า เขาเสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสอยู่ดูแลคุณให้นานกว่านี้นะ เขาอาจจะ อยากเห็นอยากอยู่ จนคุณเติบโตอะ อยากอยู่คอยเช็ดน้ำตาคุณในวันที่คุณเสียใจเนาะ อยากเป็นกำลังใจให้อยากอยู่เคียงข้างวันที่คุณประสบความสำเร็จ คนคนนี้เป็นคนที่รักคุณมากๆนะแล้วก็น่าจะเป็นคนในสายเลือด ใน มันมีความชิดมากอะใน relationship อะชิดมากๆ ใกล้ชิดกับคุณมากๆ พลังงานแห่งความเสียดายของช่วงเวลาที่มีด้วยกันกับคุณน้อยเนี่ยเยอะมาก เสียใจที่สุดคือเสียใจที่ไม่ได้มีโอกาสอยู่เคียงข้างช่วยเหลือคุณ support คุณในวันที่คุณต้องการใครสักคน ถ้า ถ้าอยากบอกคุณได้ก็คือ เหมือน อยากให้ให้คุณรู้ว่าเขาอยู่ อยู่เคียงข้างคุณเสมอ มันอาจจะสัมผัสกันไม่ได้แล้วเนาะตอนนี้อยู่กันคนละภพคนละ ที่กันแล้วแต่ความความห่วงใย ความรัก ถ้า ถ้าเป็นผู้ปกครองอ่ะก็คืออยู่ในเลือดอยู่ในเนื้ออยู่ในตัวคุณนั่นแหละอืม ให้ ถ้าถ้าคิดถึงก็กอดตัวเองอ่ะเขาก็เขาก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะก็ครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่งของคุณก็คือเคยเป็นของเขาอันนี้ถ้าเป็น เป็นผู้ปกครองที่ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วนะคะฝากความคิดถึง มาให้มาหา แล้วก็ ชื่นชมยินดีเสมอในช่วงชีวิตของคุณที่คุณประสบความสำเร็จและไปได้ดีนะคะ ภูมิใจในตัวคุณมากๆนะ เป็นลูกที่เก่งมากๆ ดีมากๆ เป็นลูกเป็นหลานเป็นอะไรก็ตามแต่ เป็นคนที่เขาภูมิใจ แล้วก็ไม่เคยเสียใจเลย ถ้าคุณจะทำอะไรผิดพลาดอะไรใดๆในชีวิต เสียดายด้วยซ้ำที่ เขาไม่ได้มีโอกาส ช่วยเหลือหรือทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ แต่ถ้าคราวหน้าก็แล้วกันเนาะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีน้ำตาขอให้รู้ว่ามีมีความห่วงใยของใครสักคนที่อยู่ไกลๆ เป็นห่วงคุณเสมอ รักคุณเสมอ ไม่เปลี่ยนแปลง เวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนความรักมันยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอนะ โอเค กลับมา กลับมาที่ topic ของเรากัน โอเค อืม คุณมักจะฝากความทรงจำอะไรบางอย่าง ให้กับผู้คนน่ะ ผู้คนจะจำคุณได้ในช็อตต่างๆกันเนาะ ถ้าแบบเป็นเพื่อนเคยเรียนด้วยกันมา เขาก็จะจำได้ว่านี่ไง คนที่เคย ติวให้ สอนการบ้าน ทำรายงานด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน เอ่อ เคยมีเรื่องราวที่แบบผูกพันกันมา มัน มันเป็นเหมือน memory เนาะ เป็น memory เป็นความทรงจำที่ดี ที่คุณได้ ได้มีให้กับใครคนหนึ่งคนนั้น ในเส้นทางที่คุณเติบโตมาจนถึงวันเนี้ย คุณได้ทิ้งความทรงจำไว้ในที่ต่างๆ ในหัวใจของ ของแต่ละคน ส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลนะ มันเต็มไปด้วยมิตรภาพที่ดี ส่วนน้อยที่คุณไปเป็นความทรงจำที่ ที่ไปเป็นบทเรียนให้ใครบางคนสอนคนบางคนบางเรื่อง เช่น เจ้านายก็ได้ เจ้านายคนนี้อาจจะเคยดูถูกคุณมาก่อน เคยกลั่นแกล้งคุณมาก่อน ตอนนั้นเขาจะรู้สึกหมั่นไส้หรือเขาจะ เอ่อ เจอปัญหาอะไรในชีวิตคืออารมณ์ไม่มีความสุขนั่นแหละ บังเอิญหวยมาออกที่คุณอย่างเงี้ย วันนั้นเขาอาจจะ ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเนาะ คุณเป็นคนแค่ คนที่เขาเรียกอะไร อยู่ อยู่เบื้องล่างเขาอะ เขาสูงกว่าใช่ไหม ก็ ก็แค่อารมณ์เสียแล้วก็ซัดใครไปสักคนหนึ่ง แต่เขาจะมารู้สึกตัวทีหลังตอนวันที่คุณไปมีชีวิตที่ดีกว่า ดีขึ้นน่ะ ดีขึ้นกว่าเขาซะอีกวันหนึ่งนะ จำเอาไว้เลย ถ้า มีใครสักคน เคยดูถูกเคยว่า เคย เหยียดหยามคุณในรูปแบบใดก็ตามแต่ จะเป็นใครก็ช่าง เขาจะสาปเขาจะอะไรคุณไว้ว่า คุณไปได้แค่ไหนบอกเลยว่า โชคชะตาชีวิตคนเรามันเปลี่ยนนะ ตัวคุณก็เช่นเดียวกัน เรารู้สึกว่าคำดูถูกคำที่เขาด้อยค่าคุณในวันนั้นน่ะ จะสายตาคำพูดการกระทำหรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะใช้สิ่งเหล่านี้ผลักดันตัวเอง พาตัวเองไปสู่ จุดที่ว่า พวกคนเหล่านั้นต้องหุบปากไปเลยอ่ะ อืม ต้อง ต้องคิดไม่ถึงว่าคุณจะไปได้ไกลขนาดนี้อืม คุณจะมีความมีชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จ ได้ไกลเกินกว่าคนที่เขาดูถูกคุณเอาไว้มาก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  มากเลยอะมากมากคุณจะไปเป็นตัวท็อปตัวเต็ง คุณจะไป แบบ อู้ความสำเร็จของคุณนี่คือแบบ ที่สุดของที่สุดก็แล้วกันวันที่โชคชะตามันจังหวะชีวิตของคุณมันได้นะมันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่ละคนอะแต่พอมันใช่นะความภาคเพียรความพยายามความวิริยะความอุตสาหะที่คุณทำมาโดยตลอดเนาะเขาว่าเขาดูถูกเขาเหยียดหยามเขาตอกย้ำอะไรก็ตามแต่เขาด้อยค่าเขาทำให้คุณตัวเล็ก ใครไม่รู้เนาะจะ เจ้านายจะแฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะไปได้ดีมากๆไอ้ที่เขาว่ามันจะเป็นตรงกันข้าม คุณจะดีดีวันดีคืน คุณจะเก่งมากขึ้นไปอีกคุณจะประสบความสำเร็จได้เรื่อยๆคุณจะยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีมงลง ไอ้คนที่ไม่เห็นคุณค่ามันจะต้อง มันจะต้องทุกข์ต่อไปเอางี้ละกัน เพราะวันนั้นที่เขาทำร้ายคุณอ่ะมันก็มาจากความทุกข์ของตัวเขาอยู่แล้วใช่ไหม เขาจะได้ทุกข์ทุกข์อย่างที่เขาทำให้คนอื่นทุกข์นั่นแหละแต่ตัวคุณอ่ะไม่ได้เก็บ มันก็อาจจะน้อยเนาะแต่คุณคุณเก็บ สิ่งเหล่านั้นน่ะเอามาเป็นพลังเอามาขับเคลื่อนชีวิตของคุณทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ในขณะที่พวกที่อิจฉาริษยาเห็นแก่ตัวเอาเปรียบ เขาก็จะต้องไป ชดใช้กรรมของตัวเขาเองที่ทำกับคนอื่นแบบนี้ ที่ทำกับคนดีๆแบบคุณ คุณจะลืมตาอ้าปากได้แบบ เอาเอาอย่างน้อยๆที่สุดอะ คุณจะประสบความสำเร็จในเลเวลที่สูงสูงกว่าทุกคนที่ดูถูกคน ที่เหยียบย่ำซ้ำเติม คุณจะเติบโตอ่ะคุณจะไม่แตกสลายเอางี้ละกันคุณจะไม่แตกสลายคุณจะเติบโต เติบโตได้งดงามมากๆมั่นคงมากๆมีความสุขมากๆปังมากๆยิ่งเหยียบยิ่งโต ยิ่งเก่ง ยิ่งไปได้ไกล ไกลเกินกว่าที่ตัวของคุณเองคิดซะอีก ความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าหมายไว้อะ คุณเป็นคนที่ เจ็บแล้วเดินต่อนะ เป็นคนเจ็บแล้วไม่สมสาร เจ็บแล้วเดินต่อ เจ็บแล้วสู้ เจ็บแล้วไปต่อ ไม่สนดราม่าชีวิต ความเจ็บปวดเป็นเพียงเบื้องหลังเป็นเพียงอดีต คุณวางอดีตได้เร็ว แล้วก็โฟกัสอนาคตของตัวเอง โชคก็พร้อมที่จะเข้าข้างคุณอยู่เสมอด้วย จะมีคนที่สรรเสริญคุณด้วยซ้ำในอนาคตอะสรรเสริญเชิดชู เคารพคุณให้เกียรติคุณพูดจาคุณดีๆ กลายเป็นลวดหนามที่เคยทิ่มแทง ส่งให้คุณเติบโตได้อย่างสวยงามที่สุด เท่าที่คนคนหนึ่งจะสวยงามได้ บางคนจะได้ดิบได้ดีไปเป็นตำแหน่ง top top อะคือ top ที่สุดในที่ที่คุณอยู่อะตัวตึงตัวเต็งตัวแม่ตัวมัมที่ที่คุณเป็นที่ที่คุณอยู่ คุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ ผู้คนจะจำคุณได้อะเขาจะรู้เขาจะรู้จักคุณรู้จักจำแบรนด์คุณได้ จะจำสินค้าคุณได้จำชื่อจำนามสกุลคุณได้ จะมีคนรักมากมาย มากจนความเจ็บปวดที่ผ่านมามันมันบางไปเลย มันเบาไปเลย ลืมไปเลยว่าครั้งหนึ่งเคยเสียใจมากๆเพราะคำดูถูกเหล่านี้ด้วยซ้ำลืมไปเลย อืมก็ดีเหมือนกันเนาะ คนพวกนั้นก็ได้รับบทเรียนไปว่า ใครใครจะรู้เนาะ บางทีบางครั้งอะคนแต่ละคนเขามีศักยภาพของตัวเองนะ ตัวเองตาไม่ถึงเอง บุญไม่ถึงเอง หรือไปทำร้ายใครสักคนอะแล้วไม่คิดหรอว่าวันหนึ่งเขาจะเติบโตเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมา บางทีบุญโชคชะตาคนเรามันมันพลิกได้ง่ายๆดื้อๆเหมือนกันเนาะ ไม่ไม่มีใครยิ่งใหญ่ตลอดไป มันก็จะมีการหมุนเวียนผ่าน หรือบางทีบางครั้งคุณไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะ กับคนที่เคยใจร้ายกับคุณอะเวรกรรมก็จัดการตัวของมันเอง จัดการคนใจบาป คนใจร้ายคนนั้นเอง เขาดาร์กเขาหม่นหมอง เขาใจร้ายอะชีวิตเขาก็จะเจอแต่เรื่องนั้นนั่นแหละ แต่ในขณะเดียวกัน คุณที่จิตใจสูงกว่า จิตใจดีกว่า กล้าหาญกว่า มุ่งมั่นมากกว่า มีความสุขมากกว่า คุณก็จะดึงเรื่องที่ระดับเลเวลเดียวกับคุณเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน ไอ้ที่แบบกระเด็นมานิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก เหมือนเขาก็มาสอนให้คุณแข็งแรง ให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นแหละ ตัวเขาก็ต้องไปรับเวรรับกรรมของตัวของตัวเอง ส่วนคุณยืนอยู่ จะบอกว่ายืนอยู่เฉยๆก็ไม่เชิง เราคิดว่าคุณก็ทำเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะ ไม่งั้นก็คงจะไม่ได้ดิบได้ดีขนาดนี้ แล้วก็เป็นคนที่เวลาอยู่จุดสูงๆอ่ะ ผู้คนจะรักคุณมากๆ เพราะตลอดเส้นทางที่คุณเดินมา คุณไม่เคยทอดทิ้งใครเลย คุณช่วยเหลือคุณเป็นคนดี คุณใจดีมาโดยตลอด ความใจร้าย ความดาร์ก ความหม่น พลังงานลบ อะไรก็ตามแต่ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงคุณ แต่ทำให้คุณแข็งแรงมากขึ้น ทำให้คุณดีขึ้น มันก็กลายเป็นพลังงานในรูปแบบใหม่ในชีวิตของคุณที่คุณเอาไปใช้ในการขับเคลื่อนตัวของคุณเอง คุณจะค้นพบความสุขในชีวิตของคุณมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ยิ่งยิ่งเติบโตยิ่งใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ความสุขของคุณคุณจะเจอ เจอมันไปเรื่อยๆ เพราะคุณเรียนรู้เก่งอะ รู้ที่จะจัดการพลังงานตัวเอง รู้ที่จะจัดการผู้คนที่อยู่รอบตัว รู้ที่จะทำยังไงให้เอาตัวเองออกไปจากสภาวะที่มันแย่ คือเหนื่อยไม่กลัว เจ็บปวดไม่กลัว พ่ายแพ้ก็ไม่กลัว แพ้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้แพ้วันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะแพ้เองเนาะ คุณอาจจะแพ้กับคนบางคน อำนาจบางอำนาจบางครั้งบางคราว แต่คนเรามันไม่มีสิ่งใดแน่นอนเสมอไปยกเว้นความดี ความดีมันจะอยู่ยงคงกระพันอยู่อย่างนั้นนะความดีเนี่ยยิ่งระยะยาวมันยิ่งหอมหวานนะ ยิ่งยืนนานๆทำนานๆนะเป็นคนดีนานๆนะความเลวก็เหมือนกันเนาะ คือถ้าสะสมไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะทบต้นทบดอกมันเหมือนกันอะเวรกรรมอะทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีอะแต่คุณหมุนพลิกพลังงานของตัวเองไปในด้านของกรรมดีใช่ไหม คุณก็จะสะสมบุญบารมีแต้มบุญของคุณไปเรื่อยๆ พอมีแต้มบุญมากๆอะจังหวะชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นในขณะที่คนที่เขาแต้มลบแต้มติดลบอะแล้วก็ยังติดหล่มอยู่นั่นอะแล้วก็ยังต่ำตมอยู่นั่นอะเขาก็จะดิ่งดาวไปเรื่อยๆ กว่าจะทันรู้ตัวบางทีก็อาจจะไม่เหลืออะไรแล้วอะไรทำนองนี้ ก็ต้องเป็นบทเรียนที่อยู่กับเจ้าตัวแต่ละคนว่าเขาจะเลือกอะไรในชีวิตเนาะทำไม่ดีมันเขาเปรียบว่าอะไรนะ การทำตามอีโก้หรือว่าอะไรกิเลสใช่ไหมมันเหมือนน้ำน้ำไหลลงต่ำอันนี้เราได้ยินคำเปรียบเปรยมาถ้าได้ยินผิดมายังไงขออภัยเนาะน้ำมันไหลลงต่ำอยู่แล้วมันมันไหลง่ายไงมันเป็นของที่ทำง่ายแต่ขยันมันเพียรซื่อสัตย์อดทนอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำได้ได้ได้ง่ายแต่มันมีคนทำได้แล้วก็มีคนทำสำเร็จแล้วก็รางวัลมันก็หอมหวานมากๆคุณจะเป็น หลักฐาน เป็นประจักษ์พยานแห่งความเพียรพยายามแห่งศีลธรรมความดี ให้ผู้คนได้เห็นว่าเนี่ยเลือกเส้นทางเนี่ยก็ได้แบบนี้แหละนะคะ ประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้เลยนะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ